ใครที่ใช้ปรินเตอร์ Canon นะฮะ G3010 มีอาการแบบนี้นะครับ ไปแก้ไขกันเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเวลาสั่งปริ้นแล้วก็จะ error ครับ เราจะลอง test สั่งปริ้นดูนะครับ ครับ อาการ error นะฮะ เป็น P08 ครับ P08 ครับ อาการ error แบบนี้คือเหมือนกับซับหมึกเต็มนะครับ คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าตอนถ้าซับหมึกเต็มเนี่ยถ้าเปิดเครื่องมาก็จะซับหมึกเต็มเลยนะครับ error เลย อันนี้เป็นลักษณะว่ามันสถานะปกติ แล้วเวลาสั่งปริ้นมันจะขึ้น error นะครับ เดี๋ยวเราต้องลองเช็คหัวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเอาหัวไปใส่ดูนะครับ ว่าหัวไหนมีปัญหานะครับ มีหัวดำกับหัวสีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าหัวไหนมีปัญหานะครับ ครับเราทำการเปลี่ยนหัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะครับ ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนสีหัวสีไปครับก่อนหน้านั้นเปลี่ยนหัวดำไปแล้วยัง error อยู่ อันนี้ลองเปลี่ยนหัวสีดูครับ เนี่ยสถานะปกตินะครับ พร้อมใช้งานนะฮะสถานะแบบนี้ขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ สถานะปกติ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะครับเขาบอกปริ้นแล้วก็จะมีปัญหา error นะครับลองสั่งปริ้นอีกทีหนึ่งอันนี้เปลี่ยนหัวสีไปนะครับ สรุปนี้นะครับ ว่าอาการ P08 เวลาสั่งปริ้นมันจะ error 4 P08 นะครับ เกิดจากนะครับตัวตลับสีนะครับ มีปัญหานะครับ